titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ตั้งแต่เซียวจ้านมีชื่อเสียง และโด่งดัง เขาก็ครองตำแหน่งสูงสุดมาเกือบ 5 ปีแล้ว 5 ปีที่ผ่านมา เขาถูกเปรียบเทียบและมีคนต้องการแทนที่ และจะแทนที่เขาอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่เคยถูกแซงหน้าได้ ทุกวันนี้มีคนมากมายในความบันเทิงภายในประเทศมักกีดกันเขา ชาวเน็ตมักเรียกเขาว่า การมีอยู่นอกบรรยากาศ และเขาอยู่ไกลเกินกว่าที่จะเอื้อม เซียวจ้านเป็นเหมือนรถไฟที่เปี่ยมด้วยพลัง ก้าวหน้าอย่างมีชัย เอาชนะตัวเองตลอดเวลา และออกเดินทางครั้งใหม่อย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้หยุดอยู่ที่จุดสูงสุด แต่ยังคงขยายอาณาเขต และพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับเซียวจ้านคนนี้ เขาสามารถทำให้ผู้คนประหลาดใจได้อย่างต่อเนื่อง คนดีจะไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่จะเปรียบเทียบกับตัวเองเท่านั้น คำพูดเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องพูดกับเซียวจ้าน เพราะเขาไม่เคยเปรียบเทียบกับใคร ชาวเน็ตกล่าวว่า การเปรียบเทียบเซียวจ้านกับใครก็ตาม เป็นเพียงการให้กำลังใจอีกฝ่ายเท่านั้น เพราะเขามีอำนาจเหนือกว่ามาก ความเป็นเลิศของเซียวจ้านยังกลายเป็นความเชื่อมั่น และเป็นแรงบันดาลใจของแฟนๆ คนอื่นๆ มักจะกังวลเกี่ยวกับอาชีพการงานของพวกเขา แต่เซียวจ้านเองก็เป็นคนประสบความสำเร็จ อย่างยอดเยี่ยมในอาชีพการงานของเขา เขาพึ่งพาตนเอง มีวินัยในตนเอง และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีเพียงแฟนๆ เท่านั้นที่รักเขาอย่างจริงใจ และภักดี พวกเขามีความภาคภูมิใจ และมีความสุข ในแง่ของธุรกิจ ในสายตาของโลก ธุรกิจชั้นนำคือความหรูหรา และเซียวจ้านได้รับรางวัลการรับรองระดับไฮเอนด์ 8 รายการ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตำแหน่งสูงสุดในความบันเทิงในประเทศที่ไม่มีใครเทียบได้ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าธุรกิจของพวกเขาจะถึงเพดานสูงสุดแล้ว แต่เซียวจ้านเองก็กำลังเติบโต และกำลังพัฒนาในทุกๆด้าน เมื่อมิติหนึ่งถึงจุดสูงสุดก็จะขยายไปสู่มิติอื่นๆ อีกต่อไป ปัจจุบันเซียวจ้านมีผลงานการรับรองมากกว่า 35 รายการ และเขายังเป็นที่หนึ่งในวงการบันเทิงในประเทศอีกด้วย แน่นอนว่าในมิตินี้เซียวจ้านยังคงมีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง และอนาคตของเขาก็ไร้ขีดจำกัด เซียวจ้านมีการรับรอง 35 รายการ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นประเภทต่อไปนี้ 1. รถยนต์ นาฬิกาและเสื้อผ้าสุดหรู 2. สกินแคร์ เครื่องสำอาง และน้ำหอมชื่อดัง 3. การดูแลและทำความสะอาดส่วนบุคคล 4. เครื่องแต่งกาย 5. เครื่องใช้ในบ้าน 6. ของใช้ในครัวเรือนและในครัว 7. หมวดหมู่ของแพลตฟอร์ม 8. อาหาร 9. เครื่องดื่มและแอลกอฮอล์ ต้องบอกว่าแบรนด์ที่เซียวจ้านรับรองนั้น มีตั้งแต่อาหารและเครื่องดื่มไปจนถึงเครื่องใช้ในครัวเรือนประจำวัน ตั้งแต่แบรนด์ระดับชาติรายใหญ่ ไปจนถึงแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะในแง่ของปริมาณ หรือคุณภาพของเขา ก็ไม่มีใครเทียบได้ในหมู่ศิลปินในประเทศ การรับรองคุณภาพสูงจำนวนมาก เกิดจากมูลค่าการค้าที่โดดเด่นของเซียวจ้าน การรับรองคนดังทั่วไป ส่วนใหญ่เป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์และเพิ่มความนิยมของแบรนด์ นอกเหนือจากภาพลักษณ์และความนิยมของแบรนด์แล้ว การรับรองของเซียวจ้านยังช่วยเพิ่มยอดขายผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเขาเองได้อย่างมาก นี่เป็นสถานการณ์ที่หาได้ยากมากสำหรับการรับรองผลิตภัณฑ์ และแน่นอนว่ามันเป็นความฝันของพ่อค้าอีกด้วย ตัวอย่างเช่น รายงานของนา แบรนด์ความงามระดับมืออาชีพที่มีชื่อเสียงระดับโลก ในช่วงเทศกาลในวันที่ 8 มีนาคม ไม่นานหลังจากนาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเซียวจ้านเป็นโฆษกระดับโลก ปัจจุบันเพิ่มขึ้น 39.85% ขึ้นแท่นแบรนด์ความงามที่มียอดขายการเติบโตสูงสุดในช่วงเทศกาล 8 มีนาคม เซียวจ้านเป็นโฆษกของแบรนด์คนแรกในประวัติศาสตร์ของนา ซึ่งก่อนหน้านั้นมีเพียงแบรนด์แอมบาสเดอร์เท่านั้น และปัจจุบันเซียวจ้านยังขึ้นแท่นเป็นโฆษกแบรนด์ระดับโลกคนแรกของนาอีกด้วย ในงานมิลานแฟชั่นวีคในครั้งนี้เซียวจ้านเป็นดาราจีนคนเดียวที่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานแบรนด์หรู2แบรนด์ในฐานะโฆษกระดับโลก ภายนอกงานมีฝูงชนมากมายที่หลั่งไหลมาเชียร์เขา ภายในงานของ2งานใหญ่2รายการ เขาได้รับการยกย่องให้เป็นแขกรับเชิญ เพื่อเป็นเกียรติและนั่งถัดจาก CEO ของแบรนด์ เนื่องจากความนิยมอย่างสูงของเซียวจ้าน หัวข้อของกุชชี่และ CEO ของกุชชี่ก็ได้พุ่งขึ้นสู่อันดับ1และ2ในรายการการค้นหายอดนิยมในประเทศอย่างรวดเร็ว และมาถึงระดับที่หายาก จากนั้นหัวข้อของทอดก็พุ่งไปที่ด้านบนสุดของรายการค้นหา4อันดับแรก ไม่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้น แต่อิทธิพลระหว่างประเทศที่แข็งแกร่งของเซียวจ้านยังทำให้ตัวเขาเอง และหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมอยู่ในอันดับ2ของเทรนด์โลก และเทรนด์ของหลายประเทศ และภูมิภาคก็อยู่ในอันดับต้นๆ สื่อมากกว่า 240 แห่งทั่วโลก ได้รายงานว่าเซียวจ้านได้เข้าร่วมในรายการใหญ่ทั้ง2รายการ รวมถึงสำนักข่าวและสื่อที่มีชื่อเสียงระดับโลก 3 ใน 4 แห่งก็รายงานด้วยเช่นเดียวกัน และหนังสือพิมพ์ระดับชาติที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลี ทั้งสองเหตุการณ์ที่เซียวจ้านเข้าร่วมในเวลาเพียงวันเดียวทำให้ทั้งสองแบรนด์ได้รับความนิยมอย่างสูง รวมถึงอัตราการค้นหาและอัตราการกล่าวถึงที่น่าอัศจรรย์ จากมุมมองทางการค้าของกุชชี่และทอดคือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มูลค่าทางการค้าและมูลค่าทางแฟชั่นของเซียวจ้านยังคงทำลายจินตนาการของผู้คน เมื่อเร็วๆนี้ด้วยการเผยแพร่สมุดปกขาวของเหวยป๋อ นักแสดงหนุ่มเซียวจ้านได้คว้ารางวัลใหม่ 4 รางวัลบนแพลตฟอร์มของเหวยป๋ออีกครั้ง ได้แก่ Super Top Fan Hotspot ประจำปี ราชาสินค้า หรือ Cargo King ประจำปี จอ CP ที่มีคนรอคอยมากที่สุดแห่งปี และ 10 รายการยอดนิยมที่สุด ซีรีส์เหวยป๋อทีวีได้รับการยอมรับอย่างสูงในความแข็งแกร่ง อิทธิพล และมูลค่าทางการค้าของเซียวจ้าน เกินกว่าจะประเมินได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เซียวจ้านได้รับเลือกให้เป็น Cargo King แห่งปีอีกด้วย เกียรติดังกล่าว สามารถพูดได้ว่าเซียวจ้านเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งของแท้ ที่สามารถเลี่ยมเงินเลี่ยมทองไว้บูชาได้ การได้รับเลือกของเซียวจ้านในฐานะราชาแห่งสินค้าที่แท้จริงนั้น แยกออกจากมูลค่าทางการค้ามหาศาลของเขาเองไม่ได้ นี่คือจุดแข็งของเซียวจ้าน ในแง่ของความสามารถในการบรรทุกสินค้าของเซียวจ้านนั้นสูงมาก จากสถิติของเอกสาร white paper ของเว่ยป๋อตามปริมาณการรับรองอย่างเป็นทางการในปี 2022 ของ 10 อันดับแรกที่จัดทำโดย think tank ซิงถู เซียวจ้านกวาด 10 อันดับแรก ด้วยความได้เปรียบอย่างท่วมท้น ในปี 2022 จำนวนการโต้ตอบกับแบรนด์ หรือมีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์มากกว่า 254 ล้านครั้งบนเว่ยป๋อจำนวนแบรนด์ 27 รายการบนเว่ยป๋อ และจำนวนหัวข้อค้นหายอดนิยม 341 รายการบนเว่ยป๋อ และข้อมูลหัวข้ออื่นๆ เซียวจ้านกลายเป็นดาวเด่นที่มีอำนาจการขายสูงในปี 2022 หากการนำสินค้ามาแสดงเป็นการแสดงมูลค่าทางการค้าของศิลปิน เซียวจ้านแสดงให้เห็นถึงสถานะการพัฒนาที่ไม่หยุดยั้งเสมอ มีคนชอบเซียวจ้านมากขึ้นเรื่อยๆ และมีคนน้อยลงเรื่อยๆที่เป็นแฟนดำ จำนวนแฟนๆ สามารถสะท้อนถึงความสามารถของศิลปิน ในการดึงดูดแฟนๆ ได้ดีที่สุด แม้ว่าแฟนๆ ของเซียวจ้านจะไม่ใช่กลุ่มใหญ่ที่สุด แต่พวกเขาก็เป็นกลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุด และทรงพลังมากที่สุด สามารถเรียกเซียวจ้านได้ว่าเซียวจ้านแฟนซี พวกเขาชอบเซียวจ้านมากที่สุด แพลตฟอร์มดังกล่าวได้เปิดเผยรายชื่อล่าสุด และเซียวจ้านได้รับรางวัลที่ 1 ในหมู่ดาราที่มีจำนวนการโพสต์มากที่สุด โดยแฟนๆ ของเฉาหัวในรอบปี 2022 เซียวจ้านยังอยู่ในรายชื่อดาราที่ได้รับความนิยมสูง และเติบโตสูง อาจกล่าวได้ว่าแฟนๆ ของเซียวจ้านพูดมากที่สุด พูดง่ายๆก็คือ พวกเขาสามารถพูดคุยเกี่ยวกับเซียวจ้านได้ทั้งวัน บนแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งง่ายต่อการค้นหายอดนิยม หากกล่าวถึงเกียรติ2ประการข้างต้น แสดงว่าเขามีเครดิตระดับสูงของแฟนๆ อีกด้วย จากนั้นสองสิ่งที่เหลือเป็นความพยายามของเขาเอง เซียวจ้านได้รับรางวัล CP บนหน้าจอที่รอคอยมากที่สุด แห่งปี และ 10 อันดับทีวีซีรีส์ยอดนิยม บนเว่ยป๋อ ละครหวานๆเล็กๆ เรื่องคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ด้วยการลงทุนระดับ A บวกทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นหลายสิบเท่า รางวัลต่างๆ ได้รับมาอย่างต่อเนื่องมากมาย และในขณะเดียวกัน ความนิยมก็ถูกผลักดันไปสู่จุดสูงสุดใหม่ ในคำยอดนิยมในปัจจุบัน คำหลักที่เรามักจะพูดถึงเซียวจ้านก็คือคำว่าระเบิด เกียรติยศเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันอย่างสูง ถึงความแข็งแกร่ง อิทธิพล และมูลค่าทางการค้าของเซียวจ้าน บทบาทของเซียวจ้านนั้น มีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆ และเนื้อเรื่องก็กว้างขึ้นเรื่อยๆ คอสตูมละครเรื่องอีกูเยา ความสวยของพระเอกนั้นไม่มีใครเทียบได้ เขาสวยราวกับนางฟ้า ในขณะเดียวกันซีรีส์มีเดียก็มีความเหมาะสมมากที่สุดในทีมเมืองในละครเรื่องที่ทำงาน Sunshine with Me ที่กำลังจะมาถึง และละครคุณภาพสูงแห่งปีที่เร่าร้อน ทะเลในฝัน นักแสดงคุณภาพสูง ทีมงานคุณภาพสูง การถ่ายทำก็ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีละครนำชายยอดนิยม อย่างเฉินชิงลี่ง และตำนานจอมยุทธภูตถังซาน ที่ทำให้เราสามารถเลือกทีมได้หลากหลาย ทริปมิลานแฟชั่นวีคของเซียวจ้านเหมือนกำลังไล่ดูละคร รูปร่างหน้าตาของเซียวจ้านเทียบได้กับละครฟอร์มยักษ์ เพียงแค่ดูสถานะที่เป็นอยู่ของการติดตามละครเก่าๆของแฟนๆใหม่ ครั้งล่าสุดที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น อย่างร้อนแรงก็คือ คุณคือคำปฏิญาณแห่งรักที่กำลังออนแอร์ ทุกครั้งที่แฟนใหม่เข้ามาในด้อม เขาจะดูผลงานของเซียวจ้านอีกครั้ง เมื่อพวกเขาเริ่มสงสัยเกี่ยวกับชายหนุ่มคนนี้ พวกเขาอาจจะกระโจนเข้าไปหาเขา และไม่สามารถถอนตัวออกมาได้ มีความรู้สึกและความรักมากมายเมื่อพวกเขาเข้าไปในด้อม และความชอบของพวกเขาก็จะยังคงเพิ่มขึ้นทุกวัน เอฟเฟกต์ที่ยาวนานของเซียวจ้านนั้น สามารถการันตีเรตติ้งของละครได้ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอกูเวย เว่ยอู่เซียน ถังซาน และตัวละครอื่นๆ ที่แสดงโดยเซียวจ้าน เป็นตัวละครคลาสสิกที่ผู้ชมจะไม่มีวันเบื่อ และพวกเขายังเป็นนักแสดงที่แข็งแกร่ง ที่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง บนแพลตฟอร์มหมอกูเวย อยู่ในรายชื่อ 17 วันติดต่อกัน โดยมีดัชนีสูงสุดที่ 7.84 ซึ่งยากที่จะจินตนาการได้ว่า นี่เป็นผลมาจากละครทีวีที่ออกอากาศมาแล้วเป็นเวลานานถึง 1 ปี เราอาจจะรู้สึกว่าเซียวจ้านสามารถดึงดูดแฟนๆได้ แม้ว่าเขาจะยังไม่ปรากฏตัว และไม่มีผลงานใดๆออกอากาศในปัจจุบัน แม้ว่าอิทธิพลในต่างประเทศของเขาจะทะลุจุดสูงสุดใหม่ไปแล้ว แต่เกียรติยศในประเทศก็ยังคงดำเนินการต่อไปเรื่อยๆ และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ